สวัสดี ลูกๆที่รักของฉัน วันนี้ ฉันมีเรื่องราวสำคัญ จะบอกกับเธอว่า ตัวเธอนั้น มีพลังงานแห่งการสร้างสรรค์ ที่เป็นพลังงานสิ่งเดียว กับที่ฉันมี ให้เธอได้สร้างสรรค์ชีวิตของเธอ ในโลกมิติที่สาม ในโลกพลังงานแห่งโฮโลแกรม ที่ใช้ร่วมกับพลังงานแห่งเบื้องบน มนุษย์ทุกคนมีพลังงานสำหรับการเสก การสร้างความจริงในโลกสามมิติ ซึ่งเป็นพลังงานที่ทำงานร่วมกันกับพลังงานจากเบื้องบนอย่างเต็มเปี่ยม นอนเนื่องอยู่ในตัวทุกคนโดยสมบูรณ์อยู่แล้ว มนุษย์บางคนที่รู้จะสามารถสร้างความจริงในโลกสามมิติ ที่เธอเคยเห็น บางคนสามารถสร้างความจริงของตนได้อย่างอัศจรรย์ มองว่าเป็นเรื่องอัศจรรย์ แปลกประหลาด และน่าทึ่ง บางคนที่รู้เรื่องนี้จะใช้มันอย่างเชี่ยวชาญ บางคนไม่รู้แต่สามารถก็ใช้งานได้อย่างเช่นกัน พลังงานทั้งสี่นั้น ประกอบไปด้วย 1. พลังงานแห่งความรู้สึก 2. พลังงานแห่งความคิด 3. พลังงานแห่งคำพูด 4. พลังงานแห่งการกระทำ ซึ่งเรียงลำดับความแรงของพลังงานจาก 1 ไป 4 มนุษย์ส่วนใหญ่ หากต้องการปรารถนาอะไรสักอย่าง จะใช้พลังงานทั้งสี่นี้ หักล้างกันทำให้ความจริงในโลกสามมิติ ไม่สามารถเกิดขึ้นได้ เนื่องจากการก่อตัวของพลังงาน ไม่เพียงพอที่จะทำให้เกิดความจริงในโลกสามมิติ ไม่สามารถก่อให้เกิดเป็นสสาร ในโลกโฮโลแกรม แต่หากเมื่อใด ที่มนุษย์ ปรารถนาต้องการ ความจริง ปัจเจกบุคคล อะไรบางอย่าง แล้วใช้พลังงานทั้งสี่นี้ รวมกัน มุ่งไปในทิศทางเดียวกัน โดยรู้สึก คิด พูด และทำ ไปในทิศทางเดียวกัน ไม่ใช่หักล้างกัน เมื่อนั้น จะเกิดการก่อตัว การรวมแสง ของพลังงาน เกิดเป็นวอร์เท็กซ์ จนสามารถ สร้างสสาร ให้เกิดขึ้น ในโลกสามมิติได้ พลังงานของความคิด ความรู้สึก คำพูด และการกระทำของเธอ จะมีแรงสะท้อนกลับ จากคอสมิก ส่งหาตัว อย่างไม่อาจหลีกหนีได้ หรือที่เรียกว่า การสร้างสรรค์ หรือ Co-Creator นั่นเอง ผู้ตรัสรู้ ผู้รู้แจ้ง จะรู้และเชี่ยวชาญ ในเรื่องนี้ เขาจึงใช้ชีวิตอยู่ในโลก อย่างสบายใจ และไร้กังวล ด้วยตัวเขา รู้แจ้งว่า หากเขาปรารถนาสิ่งใด ในโลกพลังงานโฮโลแกรมนี้ เขารู้วิธี ที่จะได้มา ด้วยการ ใช้พลังทั้งสี่ ในตัวเขา ซึ่งเป็นศักยภาพ อันสูงสุด ของร่างกายมนุษย์ ที่คู่ควร ในการฝึกฝน นั่นเอง ผู้ตรัสรู้ ผู้รู้แจ้ง จึงสามารถ มีทรัพย์มากได้ มีสมบัติมากได้ หากแต่ ผู้ตรัสรู้ ก็รู้ว่า สรรพสิ่งในโลก ล้วนคือพลังงาน การเกี่ยวข้องกับพลังงานมากเกินไป จะทำให้เขานั้น รักษาพลังงานบริสุทธิ์ของตนได้ยาก มันจึงง่ายกว่า หากเขา อยู่อย่างมักน้อย เรียบง่าย ยิ่งมีผู้คนมาก เงินทองมาก ข้าวของมาก ทรัพย์สมบัติมาก เกี่ยวข้องกับชีวิตมากเท่าไหร่ แรงดึงดูดของผู้คน ผู้นั้นที่เกี่ยวกับผู้อื่น เกี่ยวกับเงินทอง เกี่ยวกับข้าวของ เกี่ยวกับทรัพย์สมบัตินั้นๆ ย่อมมีมากตามจำนวน ดังนั้น เธอจึงเห็นผู้ตรัสรู้ไม่ใยดีต่อชื่อเสียง ไม่ใยดีต่อผู้คน ไม่ใยดีต่อข้าวของ ไม่ใยดีต่อสมบัติ ไม่ใยดีต่อสิ่งใด ซึ่งจะทำให้พลังงานบริสุทธิ์ของเขาลดลง เขาจึงมีสิ่งภายนอก วัตถุภายนอก ข้าวของ ทรัพย์สมบัติ เท่าที่เขาจำเป็นจะดูแลกายภาพของเขา และดูแลคนสำคัญของชีวิตเขา เพื่อลดพลังแห่งการดึงดูดต่อกัน ลดพันธนาการของเขาที่มีต่อโลกมายานั่นเอง